ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັນອີກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ตาดำสาวลาวใต้ ບ່າວແກ້ວ ນ້ອງກີ້ ພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວແມັກ ສາວພອນ.
<laughs> ລາວຢູ່ສະຫວັນ.
ເດ້.
ໂອ້ ທາງຫຼັງຫຼໍ່. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຫົວຫີນພີ່ນ້ອງ. ຄລິບທີ 2 ແລ້ວເນາະ ຢູ່ຫົວຫີນ. ຊ່ວງເຊົ້າໄປທ່ຽວທະເລ ຊ່ວງຄ່ຳເຮົາກະຊິໄປເລາະ
ເລາະຕະຫຼາດ
ເລາະເບິ່ງບ້ານເບິ່ງເມືອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າຢູ່ນີ້ເຂົາມີອີ່ຫຍັງ ເຂົາກິນອີ່ສັງ ແບບໃດອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ຕາມທີ່ເຮົາແບບຢາກຮູ້ຢາກເຫັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ຕາມພາສາຄົນເຜືອກ <laughs> เรื่องชาวบ้านงานของเรา
<laughs> ຈະເຜືອກໄດ້ເງິນຄືອ້າຍໜຸ່ມໄຄໄດ້ກີ້ ຈະເຜືອກຈະຊິຖືກເຂົາຕີຫັ້ນຕິ.
จะเผือกเงียบๆ ไง
ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປອີ່ຫຍັງ?
กินข้าว
ໄປກິນເຂົ້າຢູ່
ครัวข้างเขา
ຄົວຂ້າງເຂົາ. ຮູ້ສຶກວ່າມັນ
ครัวข้างเรา
ມັນເປັນເມືອງແບບອົບອຸ່ນດີໃດ໋ ແນມເບິ່ງນີ້.
หนาวจะตาย
หนาวเหรอ
มันเป็นเมืองแบบ
สโลว์ไลฟ์ เขาเรียกสโลว์ไลฟ์ ว่าการใช้ชีวิตแบบว่าโง่ๆ อ่ะ
ส่วนมากอ่ะ คนก็จะชอบมาเกษียณอายุที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ต่างชาติจะมาเกษียณที่นี่
คือมันเป็นเมืองเล็กๆ ที่ไม่ได้ไกลกรุงเทพมาก แต่ว่าก็มีครบ โรงพยาบาลดี โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน ก็แบบครบ แล้วก็มีห้าง มี คือแบบซื้อของง่ายอะไรง่าย อยู่ใกล้ทะเลอะไรเงี้ย
ເຮົາຂ້າມລາງລົດໄຟໄດ້ນີ້ເນາະ.
วิ่งข้างบน
ລາງລົດໄຟ.
นี่สถานีหัวหินอยู่ซ้ายมือ จะออกแนวแบบโบราณโบราณหน่อย
ສະຖານີລົດໄຟ.
รถไฟที่ลงใต้ทั้งหมดก็ต้องผ่านสถานีนี้
เนี่ย ถ้าน้องมาจากกรุงเทพก็มาลงสถานีนี้ก็ได้ สถานีหัวหิน พี่มารับหนูหน่อย อยู่สถานีหัวหิน
ไปนราธิวาส ไป
แต่ถ้าเราจะไปกรุงเทพล่ะคะ ขึ้นตรงนี้เหรอ
ที่นี่ก็ได้ ไปลงกรุงเทพเลย
อ๋อ
ขึ้นนี่ลงถึงกรุงเทพเลยครับ
ຈັກຊົ່ວໂມງວະຮອດ?
ไม่นาน 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
โอ้ ไม่นานว่าซั่น 3 ชั่วโมง ນີ້
ໃຊ່ 3 ชั่วโมง
ก็ได้ดูวิวอีกแบบนึง
ສະຖານີລົດໄຟບັກໃຫຍ່ໆ.
ก็ไปเรื่อยๆ แหละ ถึงก็ช่าง ไปถึงก็ช่างเรื่อยๆ มันถึง
ถ้าจะกลับลาวก็ได้นะ ก็คือไปนู่นใช่ไหม
แล้วก็นั่งลงอุบล
ไปลงอุบลแล้วก็ไปต่อ
เดินทางง่าย
ພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກວ່າເຮົາມາທຣິບນີ້ຄຸ້ມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຫັນຫຼາຍຈັງຫວັດ.
เนี่ย เขาก็ทำสถานีน่ารัก เขาเพิ่งปรับปรุงมาใหม่
ອໍ ສວຍ ສວຍເນາະ ງາມ ຈົນບໍ່ຈັກຊິງອກເບິ່ງອັນໃດ. ປວດຫົວກໍເຊົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເບິ່ງບ້ານເບິ່ງເມືອງເພິ່ນ.
ອ້າຍກັບເອື້ອຍເພິ່ນກໍພາເຮົາໄປກິນແຕ່ຂອງແຊບ.
พุ่งมาเลย มองหน้า
ไม่ต้องมายกนิ้วเลย
<laughs> ຝຣັ່ງ.
แล้วเมียเจ้าอ่ะ ทิ้งเมีย ไอ้พวกมึงทิ้งเมีย โอ้ย เป็นกูไม่ได้
เมื่อกี้จะดีดนิ้วเลย
ຝຣັ່ງຂ້າມທາງ ຖິ້ມເມຍ.
เออ ตัวเองผ่านแต่ทิ้งเมียไว้ เมียงงเลย
เมียไม่กล้า
ຈະເບິ່ງທີ່ດອກໄຟນີ້ ເພິ່ນເອົາໃສ່ຢູ່ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກ ເພິ່ນຈັກປະດັບປະດາ ເຂົ້າໃຈເຮັດໃຫ້ມັນຈົບມັນງາມເນາະ. ນີ້ ສ່ຳນີ້ກໍຫຼູຫຼາ. ເປັນເມືອງແບບໜ້າຢູ່ອີກເມືອງໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. อำเภอหัวหินບໍ?
ใช่ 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 อำเภอหัวหิน
ມັນຂຶ້ນກັບຈັງຫວັດຫຍັງ?
ประจวบคีรีขันธ์
อ๋อ ที่อำเภอเนี้ยคือด้วยความที่มีพระราชวังด้วย
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่ามันจะแบบ
เจริญมาก
ค่อนข้างเรียบร้อยอะ เป็นเมืองเรียบร้อย
ทหารดูแล
ไม่ค่อยวุ่นวาย ถ้าเคยไปแบบฝั่งพัทยาฝั่งอะไรจะแบบ
ออกอีกแบบนึง
ปาร์ตี้รุ่น วุ่นวายรุงรังนิดนึงแต่อันนี้จะไม่
ออกแนว 18
ເຈົ້າຢາກໄປແມ່ນບໍ່? ພັດທະຍາ.
พัทยาซอย 6
ໂອ້ ພັດທະຍາຊອຍ 6 ນ້ອງກີ້ໝາຍຕາໄວ້ແລ້ວ ງວດນີ້.
คนชอบแสงสีมากๆ อ่ะ จะแบบไม่ได้
จะไปดูผู้หญิงเขาที่ร้านโต เขาแก่ผู้บ่าวเขาຫັ້ນເດ້.
ນ້ອງກີ້ຢາກໄປເບິ່ງຜູ້ຍິງແກ່ຜູ້ບ່າວເຂົ້າຫ້ອງ
ເຂົ້າບາ ເຂົ້າບາ.
ເອີ ເຂົາໃສ່ເຊັກຊີເຊັກຊີຫັ້ນ ປະມານນັ້ນເນາະ.
ຊອຍ 6 ເພາະວ່າ
ຊອຍ 6
ເຫັນເຂົາລົງໃນອີ່ຫຍັງ ເຟສບຸກ ອີ່ຫຍັງ ໃນຢູທູບ.
ຢູ່ນີ້ສາຍແບບຊິວໆ ຢູ່ຫັ້ນສາຍແບບວຸ່ນວາຍ.
ป่าเถื่อนเนาะ
ไม่ใช่ สีสัน
สีสันชีวิต
ນ້ອງກີ້
อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นตลาด
ໃສ
เดี๋ยวเรามาเดินฝั่งนี้
ขวามือนี่เป็นตลาดกลางคืน ฝรั่งเยอะ นี่ อย่างนี้ ฝรั่งอย่างนี้ก็หล่อๆ เยอะนะ
ນີ້ ກີ້ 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 ນີ້.
โอ้ หัวขาวเลยนะเนี่ย
<laughs> ພານ້ອງກີ້ມາເບິ່ງອາຫານຫູອາຫານຕາ ໄປທະເລເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດຖືກໃຈພໍຄົນ. ແມ່ນ ຕ້ອງໄດ້ພາເລາະພາຕະເວນ. ເອື້ອຍອ້າຍກໍ ໂອ້ຍ ສູ້ອີ່ຫຼີ ສູ້ຊົນກັບນ້ອງຫຼາຍ.
ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຜົວ.
ແມ່ນ ຢາກໃຫ້ນ້ອງໄປທຸກບ່ອນທີ່ແບບວ່ານ້ອງພໍໃຈ.
ໂອ້ ລາງລົດໄຟ.
ລາງລົດໄຟອີກແລ້ວໄດ໋ນີ້ ເຂົາຂ້າມເນາະ.
ใช่
ຫຼາຍຈຸດເນາະ. ຂຶ້ນຊື່ອັນນັ້ນ ທະເລເນາະ ຢູ່ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
หัวหินละเป็นถิ่นมีหอย ฝรั่งนั่งคอยดูหอยติดหิน
ໂອ້ <laughs> เคยได้ยินบ่พี่แก้ว เพลงนี้ ໄປເສີດດູເດີ ເພງຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ?
ไม่มี
ໂອ້ ເກັ່ງ ອ້າຍຂ້ອຍອັດສະລິຍະອີກແລ້ວ ເກັ່ງທຸກເລື່ອງ.
ເຮົາຫັ້ນໂຊກດີຫຼາຍ ນອກຈາກຊິໄດ້ຮູ້ຈັກພວກອ້າຍເອື້ອຍແລ້ວ.
ทุเรียนป่าละอู อันนี้ก็จะมีชื่อแถวนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูมันมั้งช่วงนี้
ຮູ້ທຸກຢ່າງ.
ป่าละอูมันจะแบบ ถ้าทุเรียนป่าละอูมันจะต้องพ้นหลังช่วงหน้าทุเรียนปกติไปอีกนิดนึง
แต่มาลองชิมดูสักหน่อย
ຍາຍແວ່ນກັບນ້ອມແນມວ່າຊື້ທຸລຽນມາຕ້ອນແດ່ເດີ ພຸ້ນແຫຼະ ຈະຊິໄປຊື້ຢູ່
ไม่ได้หรอก
ມັນບໍ່ແຊບບໍ່?
ซื้อขึ้นรถไฟไปเขาด่าแน่
ໄປຊື້ຢູ່ອຸບົນ
พวกอ้วกใส่เราแน่ล่ะ
ອໍ
กินไงมัน
ไปซื้ออยู่อุบลแล้วบอกว่าเนี่ย เตรียมมาจากประเทศไทยเลย แต่ที่ไหนไม่บอก ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้โกหกนะ
ເຮົາຫັ້ນວ່າຕອນເມືອຫັ້ນ ເຮົາຊິນັ່ງລົດໄຟເມືອ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍຂີ່ລົດໄຟຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຢາກເອົາບັນຍາກາດລົດໄຟ.
เฮ้ย อยู่ลาวไม่ได้ขี่เหรอ
ໂອ້ ວັງວຽງນ້ອງຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ ຊິໄປຂີ່ຮອດລົດໄຟ.
ต้องไปแล้วล่ะ ไปแล้ว
เอ๊ะ
ຄວາມໝາຍ
เวียงจันทน์
เรานั่งรถไฟฟ้าแล้วนี่
ใกล้ๆ
ที่กรุงเทพอะ
ໄປລົງຢູ່ຫັ້ນບໍ?
ไม่ รถไฟฟ้าเราก็นั่งหมดแล้ว ทั้ง BTS ลอยฟ้า ทั้งใต้ดิน MRT ทั้งไร้คนขับ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าในลาวไง
ในลาวไม่เคยนั่ง
เขายังไม่ได้นั่ง ที่ทำมาใหม่
<laughs> ເວົ້າໃຫ້ນ້ອງອີກແລ້ວ ເວົ້າໃຫ້ນ້ອງອີກແລ້ວ. ແມ່ນ ອ້າຍແກ້ວຢາກເມືອລະບໍ່? ຮະ? ພໍ່ແກ້ວ
ຢາກເມືອແລ້ວ.
ຄຸນແຜນຢາກເມືອລະບໍ່?
ລາວຢາກເມືອແລ້ວນະ ເອື້ອຍລາວ
ເພິ່ນຄຶດຮອດອັນແມວ ເພິ່ນຄຶດຮອດລູກແມວເພິ່ນ ບັກຝຣັ່ງ
ບັກຝຣັ່ງ
ບັກຝຣັ່ງ ຄຶດຮອດນ້ອງຝຣັ່ງ ລູກຊາຍເພິ່ນ. ນ້ອງກີ້ເດ້ ຢາກເມືອລະບໍ່?
ຍັງ.
ນ້ອງກີ້ຢາກຢູ່ອີກຈັກເດືອນ?
ຈັກອາທິດໜຶ່ງ. ຍັງไม่ได้ทันมีแฟนเลย หาแฟนก่อน
ອ່ະ ດຽວເຮົາຖ້າໃຫ້ຮອດຮ້ານຣີວິວຕໍ່ເນາະ. ແນ່ ບັດອອກມານອກຄືກ້ອງແຈ້ງແທ້ ບັດຢູ່ໃນລົດຄືກ້ອງມືດໆ. ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດຮ້ານແລ້ວເນາະ ບ້ານເຂົາແມ່ນຫຍັງເນາະ ບ້ານ
บ้านเขา
ອໍ ນີ້ເດ້ บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา
แต่ว่าใช่นะ
บ้านเขา ยินดีต้อนรับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เฉพาะ มันจะเป็นซอยเข้ามาเนาะ เดินเข้ามา ອ້າຍເພິ່ນວ່າຮ້ານນີ້ແຊບ ມີນັ່ງຟັງເພງ. ອັນນີ້ ບ້ານເຂົາຫົວຫີນ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິມາລອງອາຫານບ້ານເພິ່ນເນາະ ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຄືຝັ່ງອຸບົນບໍ່ ລົດຊາດຕິດຫວານ ຕິດເຄັມ ຕິດປ່ຽວບໍ່ ຕິດເຜັດບໍ່ ໂນ່ນນີ້ນັ້ນເນາະ. ແບບສະໄຕແບບເຮືອນ ແບບສະບາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສະໄຕຮ້ານກໍຊິເປັນປະມານນີ້ ແລ້ວກໍແຕ່ລະບ່ອນແຕ່ລະຈຸດກໍຈະມີຮູບພະເຈົ້າຢູ່ຫົວພີ່ນ້ອງ ເບິດທຸກບ່ອນທຸກຈຸດຕາມທີ່ເຫັນມາເນາະ. ເພິ່ນບູຊາເຄົາລົບນັບຖືພີ່ນ້ອງ. ທຸກບ້ານຕ້ອງມີຮູບພໍ່ເພິ່ນວ່າ. ເບິ່ງຈາກຮ້ານແລ້ວຄືຊິແຊບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ອາດຈະເປັນແບບວ່າສີມືແບບເຈົ້າເກົ່າດັ້ງເດີມ ຂຶ້ນຊື່ເນາະ. ດຽວເຮົາມາລອງພີ່ນ້ອງ. ຢາກກິນຫຍັງເປັນພິເສດ?
ບໍ່ທັນເບິ່ງເມນູ.
ບໍ່ທັນເບິ່ງເມນູ. ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ເອົາທີ່ແບບວ່າເອົາໃຫ້ເອື້ອຍສັ່ງໃຫ້ ແບບເມນູແບບແນະນຳ ຊິກເນເຈີ ເມນູໃດແຊບ ເຮົາຊິເປັນຄົນກິນບາດດຽວເນາະ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເມນູທີ່ເຮົາສັ່ງ. ວ້າວ ອັນນີ້ແມ່ນແກງອີ່ຫຍັງໜໍ?
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง เพิ่งเคยจะได้กินครั้งแรกในชีวิต
จริงเหรอ
น้องไม่เคยกิน ไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหน อันนี้อะไร
แกง 123
แกง 123
แกงเลียง
แกงเลียง
แกงเลียงกุ้ง
แกงเลียงก็ไม่เคยกินในชีวิต อันนี้ยำทะเล
ไม่ ยำกุ้งกับยำปลาหมึก
ยำกุ้งกับปลาหมึก
ทะเลไม่ได้เอามา
อ๋อ โอเค <laughs> ອັນນີ້ເຄີຍກິນ ແຕ່ວ່າຄືຊິແຊບ ມັນຕ່າງກັບສູດບ້ານເຮົາ. ອັນນີ້ແມ່ນກຸ້ງ
ฮะ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งผึ่งผัก
กุ้งผึ่งผัก
แล้วรอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ອໍ
กุ้งแช่น้ำปลา
ເບິ່ງເດີ ນັບກ່ອນມີຈັກໂຕ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກໂຕພໍດີ
ใช่
คนละโต
อันนี้ปลาสามตัวทอด
ปลาสามตัวทอด
ถ้าบอกว่าปลาทูมันจะมีสองไง
อ๋อ โอ้ย ไอ้เราก็งงซะด้วยสิ
เอาแล้ว ปวด
ปลาทูทอดน้ำปลา
ອາລົມຂັນຕະຫຼອດອ້າຍຂ້ອຍ.
อันนี้คือปลาสามตัวทอดน้ำปลา
ແມ່ນ ຄູ່ຈິ້ນໄດ໋ນີ້ ຄູ່ຈິ້ນ ອັນນ້ຳກັບໄຟ.
เริ่มไม่ค่อย
ບໍ່ແມ່ນ น้ำมันกับไฟ
ลองชิมดู
โอเค เอาพี่แก้วลองชิมดู
พี่แก้ว
อันไหนอร่อยสุด
คนละหนึ่งตัว
อันนี้อร่อยสุด
คนละหนึ่งตัว
คนละตัว
ใช่ ยกไปคนละตัวเลย
นี่มีหกตัวเนาะ อันนี้ก็คนละตัว
ถึงหกตัวไหม
หกตัวพอดีเลย
โอเค
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ຍັງອີກຈັກເມນູ?
หมดแล้ว
ເຮົາຍັງແຕ່ເຂົ້າເຈົ້າເນາະ.
ฮะ
ຍັງເຂົ້າເຈົ້າ.
รอข้าว
ແມ່ນ ຖ້າເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ ມາ ມາ ມາ. ລະຫວ່າງລໍນ້ອງກີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ແຕ່ງຮູບແຕ່ງຮອຍແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ.
ເບິ່ງຢູ່ໃນວິດີໂອກັບເບິ່ງຢູ່ໃນຮູບນີ້ຄົນລະຄົນເດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ຕົວຈິງຊິສວຍກວ່າໃນກ້ອງ.
หวานน้ำตาล
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາເດີ ເອີ້ນເພິ່ນມາກິນເຂົ້ານຳແດ່.
ມາເດີ ມາກິນເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍຊ້ຳເຮີ້ຍ. ມາເດີ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ກິນ ອ້າຍຂ້ອຍຫິວເຂົ້າແຮງນະ.
ຊິມ ຊິມເບິ່ງ.
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ໂອ້ຍ
ไข่เค็ม
หิวข้าวเลย
แล้วก็แต่น้ำพริกมั้ง
น้ำพริก น้ำพริก
ເປັນຕາແຊບເວີຍ ເມນູນີ້ເວີຍ ນ້ຳລາຍແຕກ. นี่ข้าวสวยมาแล้ว น้องกี้ น้องกี้บริการไหม บริการไหม เราบริการพี่ๆ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ
แขกบ้านแขกเรือนเข้ามาเที่ยว เราต้องต้อนรับเขา
ไม่เอาข้าวจ้ะ สองคนนี้ไม่เอาข้าว
มีเราสี่คนเอาข้าว ແຊບບໍ່ປາທູອ້າຍ?
แซ่บอยู่
ປາທູຂອງໂປດເຮົາຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຮ້ານນີ້ແມ່ນແຊບພິເສດ ເຮົາຕ້ອງລອງພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ ມາກິນບາດນີ້ເຮົາພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມານັ່ງກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫົວຫີນ. ແມ່ນຫຍັງ ມີນ້ຳລາດບໍ່?
ມັນຕ້ອງລາດ.
ເມນູສຸດທ້າຍແມ່ນບໍ່?
มาแล้ว
ມາແລ້ວ. ຮະ ຍັງບໍ່ເບິດ. ຜັດຊາ
ผัดฉ่าทะเล
ໂອ້ຍ
ລອງຊິມອັນນີ້.
ອັນນີ້ຂ້ອຍຕັກໃຫ້ເຈົ້າເດ້.
ບໍ່ ຕົວນັ້ນ ອັນນັ້ນ ກະດຽວ
ນີ້ເດ້ ໃຫ້ຕັກໃຫ້ເດ້.
ໂອ້
ແມ່ນ. ອຸ້ຍ ນ້ຳລາຍແຕກ. ນີ້ເອົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. น่ากินมาก ຫອມ. ຂ້ອຍມັກ ຂ້ອຍມັກຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
หลากหลายเลยนะ เข้ามาได้ทุกแนวเลยเนาะ ได้ลองหลายๆ แนว
ຮອບນີ້ມາຄັ້ງແລກກະແບບຄັກອີ່ຫຼີ. ແມ່ນ. ເອົາຫຍັງ?
บุฟเฟ่ต์สไตล์
ອັນນີ້ນີ້ບໍ?
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกตักเลยลูก บุฟเฟ่ต์บ้านเรา
ສາວກີ້ຫັ້ນຕ້ອງກິນແຕ່ຜັກ ຍິນບໍ່? ເອົາ ປະຕອນໃຫ້ເອື້ອຍ ເຈົ້າເປັນນ້ອງ ເຈົ້າຕ້ອງເສຍສະຫຼະໃຫ້ເອື້ອຍ. ມາ ຊິມຜັດຊາກ່ອນ. ຜັດຊາ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີໄດ໋ນີ້ ມັນເປັນອາຫານໄທເນາະ. ຜັດຊາມັນເປັນອາຫານໄທເນາະ.
ผัดฉ่าทะเล
ຄັກ ສ່ວງເລີຍ.
อาหารไทยหมดเลย
ເປັນອາຫານພາກໃດ?
ออกใต้ๆ หน่อย
ໃຕ້ໆ
ทางแนวใต้เลย
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບ.
แຊบบ่ກີ້? ເມືອເຮືອນເຮົາບໍ່ມີໃດ໋ ອາຫານແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນນະຈ໊ະ.
เดี๋ยวรสชาติเป็นไงบ้าง ผ่านไหม
แซ่บ
อร่อยทุกอันเลย
เต็ม 10 ให้ 10 เลย
พี่แก้วกินได้ไหมรสชาติแบบนี้
อร่อย ของมันสด
ปลาหมึกมันใหม่เนาะ ปกติน้องไม่ชอบทะเลนะ แต่ว่าอันนี้อร่อยมาก มันนุ่ม พ่อแก้วซิมผัดชา ปลาทูได้บาดนี้เบิ่ง ปลาทูเรียงสามตัวบ่? ມັນຄ້າຍໆປ່ຽວຫວານ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນ. ປາທູ ລົດຊາດມັນນະ.
ใส่น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน ปลาทูน้ำปลาหวานบ่?
กุ้งค่ะ
น้ำพริกกุ้งสด
เมนูสุดท้าย เอาอันนั้นน่ะ ตาแซ่บเนาะ น่าอร่อย อร่อย
ອັນນີ້ແຊບເອື້ອຍ.
ແຊບບໍ່?
ອັນນີ້
เมนูเบิ้ลขายบน
ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແຊບເຕັມ 10 ໃຫ້ 10 ຄະແນນເບິດທຸກເມນູຮ້ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສົມກັບວ່າອ້າຍເອື້ອຍເພິ່ນແນະນຳ ແລ້ວກໍພາມາ.
ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີທີ່ຮັບຊົມເນາະ ແລະກະເປັນກຳລັງໃຈ ແລະກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຮົາ. ຂອບໃຈສຳລັບຄຳອວຍພອນໃຫ້ພີ່ໂອນ ພີ່ອາດ ພີ່ເຕີຍເນາະ ເພາະວ່າ FC ເຮົາສົ່ງຂໍ້ຄວາມເຂົ້າມາຫາ ແລ້ວກໍຄອມເມັນເນາະ ຍ້ອງພວກເອື້ອຍໆອ້າຍໆເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ຕ້ອນຮັບນ້ອງດີຫຼາຍ ເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີ ແບບອີ່ສັງກໍດີເບິດ ຈັ່ງຊີ້ມັນຈຶ່ງແມ່ນ ວ່າຈັ່ງຊັ້ນຊະ. ພີ່ອາດຄືຊິບໍ່ຮູ້ເດ້ FC ສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາ ອັນວ່າພີ່ອາດນີ້ກັບພີ່ເຕີຍກັບພີ່ໂອນເປັນແບບວ່າຄົນທີ່ຕ້ອນຮັບນ້ອງໆທີ່ມາຈາກ ສປປ ລາວ ໄດ້ຍອດຢ້ຽມຫຼາຍ ເປັນໜ້າເປັນຕາໃຫ້ກັບປະເທດວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນ ເຖິງຂະໜາດນັ້ນເລີຍໄດ໋ນີ້. ແມ່ນ ກໍຂອບໃຈເອື້ອຍອ້າຍເພິ່ນເດີ ໝໍໂອນເນາະ. ຄັນບໍ່ຮູ້ຈັກໝໍໂອນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນເດ້ເນາະ.
บุญพาวาสนาส่งได้เจอกันเฉยๆ
ແມ່ນ ບຸນນຳສົ່ງພີ່ນ້ອງ ກໍຂອບໃຈ. ມື້ອື່ນຊິໄດ້ລາກັນໄດ້ໃດນີ້ເນາະ ມື້ອື່ນຕອນເຊົ້າຊິໄດ້ແຍກກັນ. ກໍຂອบໃຈສຳລັບເອື້ອຍອ້າຍເດີ. ອີຫຍັງອີກນີ້?
เนื้อกะพงทรงเครื่อง ทรงเครื่อง
ອໍ แกล้ม แกล้ม
อันแรกเลย
ແມ່ນ.
ต่อ ต่อ
ต่อ
ແມ່ນ ຊິມ ຊິມ ບາດນີ້ ມີຫຍັງຊິອັບເດດ EP ໜ້າອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ນ ຟັງເພງຊິວໆກ່ອນບາດນີ້ ເພິ່ນເລີ່ມເປີດເພງແລ້ວ. ບາຍບາຍພໍ່ແກ້ວ <laughs> ສະບາຍດີເດີ ອີ່ມແຮງ ພໍ່ແກ້ວວ່າກິນເຕັມທີ່ມື້ນີ້.